สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ มาตามสัญญาค่ะ เราจะมารู้จักต้นอโกลนีมาเสือพรานสามสีให้มากขึ้นนะคะ ซึ่งเขามีชื่อสามัญนะคะ หรือว่าชื่อทางวิทยาศาสตร์ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ ในนามว่า aglonemapictumtricolor ค่ะทุกคน ในส่วนของเรื่องราวของต้นอโกลนีมาต้นนี้นะคะ ต้นเสือพรานสามสีต้นนี้นะคะ หรือว่าเรตั้งชื่อเล่นให้เขาว่าน้องสโลไลท์เนี่ยนะคะ เรได้ทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังแล้วนะคะ ได้รู้จักเขาไป ประมาณหนึ่งคลิปแล้วนะคะทุกคน <laughs> ซึ่งเรก็จะเล่าถึงการได้มานะคะ ซึ่งเรได้ซื้อเมล็ดมาเพาะนะคะ แล้วก็บอกวิธีการเพาะ แล้วก็บอกวิธีการดูแลช่วงที่เราเพาะนะคะ แล้วรวมถึงระยะเวลากว่าที่เขาจะงอกนะคะ ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ถ้าใครสนใจอยากรับชมนะคะ ก็อย่าลืมไปดูคลิปที่เรได้ทำไว้ให้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เสือพรานสามสีเนี่ยนะคะ เป็นไม้ประดับในกลุ่มอโกลนีมาค่ะ ความสวยงามและจุดเด่นของไม้ต้นนี้นะคะ ก็อยู่ที่ลายพรางที่มีสีเขียวเข้มและอ่อนสลับกันนะคะ แบบทูโทน แล้วยังมีสีเข้มดำนะคะ และสีขาวเพิ่มขึ้นอีก ที่ขับเน้นความโดดเด่นของลายใบให้สวยมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้คือลักษณะใบนะคะที่เป็นมีสีที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเส้นกลางใบของเขาจะเป็นสีขาวเงินนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็จะมีความเป็นทูโทนก็คือเขียวอ่อนกับเขียวเข้มนะคะ และถ้าเราเลี้ยงดีๆ หรือว่าสายพันธุ์ที่ดีๆนะคะ ไอ้ตรงที่เป็นเขียวเข้มนะก็เข้มมากจนเกือบดำเลยนะคะ ซึ่งมันก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ว่าชอบลักษณะสีโทนไหนประมาณไหนนะคะ ทุกคนค่ะ ปัจจุบันนะคะ เสือพรานสามสีมีสองแบบนะคะ ก็คือลายพรางนะคะ สลับเต็มทั้งใบเลยนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะแบบที่หนึ่งนะคะ ทุกคน แบบที่หนึ่งนะคะก็คือเป็นลายพรางทั้งใบนะคะ โดยไม่มีเส้นสีขาวคั่นตรงกลางนะคะ ทุกคนคะอันนี้ก็คือลายเต็มทั้งใบเลยนะคะ เป็นสีเขียวเข้มสลับกับสีเขียวอ่อนนะคะ ถ้าแล้วก็มีเข้มแบบเขียวเข้มดำๆแจมมาด้วยค่ะทุกคน และแบบที่สองนะคะก็คือแบบที่มีลายทางขาวบริเวณเส้นกลางใบตามแนวนะคะ จากโคนถึงปลายใบค่ะ สวยงามมากนะคะ และได้รับความนิยมมากเช่นกันค่ะทุกคนค่ะ นี่คือตัวอย่างของอโกลนีมาเสือพรานสามสีนะคะ ที่มีเส้นสีขาวเงินนะคะ พาดนะคะ ตรงกลางใบนะคะ ทุกคนค่ะ อโกลนีมาเสือพรานสามสีเนี่ยนะคะ ได้รับความนิยมนะคะมาอย่างยาวนานนะคะ และก็เป็นไม้ที่ยังมีราคาสูง ขยายพันธุ์ก็ง่ายนะคะ อ่าก็แค่เอาไปปักชำนะคะ แต่ลักษณะการเลี้ยงนะคะก็คือต้องควบคุมความชื้น ให้พอเหมาะนะคะ ในสวนที่เรเลี้ยงมาเองเนี่ยนะคะ เรรู้สึกว่าเขาอาจจะชอบลักษณะดินที่มีความโปร่งนะคะ คืออที่มาที่ไปของเขาก็คือเขาพบครั้งแรกที่เกาะสุมาตราเนาะ เรก็ เรเคยปลูกเลี้ยงเขานะคะ คือเขาค่อนข้างจะโตช้า จนเรเปลี่ยนวัสดุปลูกของเขาให้โปร่งขึ้นนะคะ แล้วก็ให้เขาโปร่งขึ้นและแต่ในขณะเดียวกันเขาต้องมีความชื้นตลอดเวลานะคะ ถ้าทุกถ้าทุกคนเห็นนะคะ เรก็จะเอาสแฟกนัมมอสนะคะปกโปะหน้าดินนะคะ เพื่อให้ หน้าดินของเขามีความชื้นและเพิ่มความชื้นสัมผัสระหว่างรอบๆลำต้นของเขานะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือลักษณะจากที่เรเลี้ยงเขามานะคะแล้วเรก็สังเกตนะคะ ทุกคน จากที่เรสังเกตนะคะ ถ้าเขาอยู่กลางแจ้งนะคะ หรือว่าแดดอะโดนเขาอะ เยอะเกินไปอะสีใบของเขาจะไม่สวยเลยนะคะ สีเขาเขาจะซีดนะคะ แต่ถ้าเราเอาไว้ในที่ร่มนะคะ สีของใบของเขานะคะ จะมีลักษณะที่เป็นสีเขียวเข้มนะคะ จะไม่เป็นสีเขียวแบบซีดจางนะคะทุกคน โดยส่วนตัวนะคะ เรมองว่าต้นอโกลนีมาเสือพรานสามสีเนี่ยนะคะ เป็นไม้ที่ได้รับความนิยมนะคะ แต่เขาไม่ใช่ คือโดยส่วนตัวเรมองว่าไม่ใช่ไม้กระแสนะคะ เป็นไม้ที่ยังนิยมอยู่ตลอดนะคะสำหรับคนที่ ชื่นชอบไม้ด่างนะคะ ทีนี้ไม้ไม้ต้นนี้นะคะ ตั้งแต่เรรู้จักเขามาเนี่ย เขาก็เป็นไม้ที่ขายได้เรื่อยๆ แล้วราคาเขาไม่ได้ตกแบบตกฮวบฮาบนะคะ แล้วราคาก็ไม่ได้สูงเวอร์วังอลังการจนเกินไปนะคะ ราคาของเขาก็สูงแต่ว่าไม่ได้สูงมาก แล้วก็ไม่ได้ช่วงราคาไม้ด่างตกก็ไม่ได้ตกตามกระแสไม้ด่างนะคะ ทุกคนค่ะ ด้วยเหตุผลที่กล่าวมานะคะ เรก็เลยมองว่าเขาเป็นไม้ที่เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับบุคคลนะคะที่อยากจะเก็บไม้ด่างเพื่อสร้างรายได้นะคะทุกคน อโกลนีมาเสือพรานสามสีเนี่ยนะคะเขามีลักษณะลายด่างที่หลากหลายนะคะทุกคน แต่ก็ยังคงความเป็นลายพรางอยู่นะคะ ลักษณะใบก็แตกต่างกันไปค่ะ อย่างลักษณะ ลายพรางและลักษณะใบที่เร ยกมาเป็นตัวอย่างข้างต้นเนี้ยก็อาจจะเป็นลายที่นักเก็บนักนักสะสมมีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูลายแปลกๆบ้างนะคะทุกคนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คืออโกลนีมานะคะ ลักษณะลายและลักษณะใบนะคะ ที่นักสะสมนะคะ อาจจะกำลังตามหานะคะ ทุกคนเป็นแบบใหม่นะคะ ถ้าใครนะคะมีโอกาสได้เข้าป่านะ ถ้าเจอลายแบบนี้นะคะ ก็อย่ารอช้านะคะ ทุกคนค่ะ สวยมากเลยเนาะทุกคนเนาะว่าไหมคะ เดี๋ยวในคลิปนี้เลยก็จะมีราคาให้ในท้ายคลิปนะคะ ก็เอามาให้ทุกคนได้รู้ว่าราคาอยู่ที่ประมาณไหนแล้วกันนะคะ แล้วถ้ามีโอกาสเดจะทำคลิปเช็คราคาต้นอโกลนีมาอโกลนีมาเสือพรานสามสีให้แบบ เยอะๆเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้เอาแค่เป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะ พอรู้ว่ามันมีราคาและราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ก่อนค่ะ ในส่วนของข้อมูลราคาในวันนี้เรเอามาจากร้านใน ไอ จี นะคะทุกคน อย่างตัวนี้ก็ สามพันแปดร้อย นะคะ ราคาเขาก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณหลัก สามพัน กว่าอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ซึ่งเรมองว่ามันมันโอเคมากเลยอะราคาเขาแบบสำหรับคนเล่นไม้ด่างจะรู้ไหมว่าไม้ด่างอะมันแพงอยู่แล้วเนาะ อันเนี้ยก็คือโดยส่วนตัวเรชอบลายของเขาอยู่แล้วเลยเป็นคนชอบอยู่แล้วเนาะเลยก็เลยรู้สึกว่าเออมันโอเคมากนะคะสำหรับวันนี้ข้อมูลราคาอาจจะน้อยไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรจะมาทำคลิปข้อมูลราคาให้ อีกต่างหากนะคะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมกดไลค์ คลิปนี้เยอะๆนะคะเดี๋ยวจะได้รู้ว่าทุกคนอยากรู้เรื่องราวของอโกลนีมาเสือพรานสามสีต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบพระคุณมิตรรักทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีและขอขอบพระคุณมากๆค่ะ